เด็กทุกคนน่ะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครูแนะแนวคือครูที่ไม่ได้สอนนะห้องแนะแนวคือห้องที่ไปหลับโอเค
ครูแนะแนวระดับประถมหรือมัธยม ก็เห็นใจในฐานะที่เรียนครูบริหารการศึกษาหรือจิตวิทยามาเนี่ย เราพยายามจะเอาทฤษฎี ตะวันตกมาให้พวกเราโดยเฉพาะ เราจะใช้แบบทดสอบเพื่อหาบุคลิกภาพทดสอบความถนัดทดสอบต่างๆนานาเหล่านี้แบบสอบถาม30ข้อ100ข้อ200ข้อเพื่อจะค้นหาว่า ตัวเองถนัดอะไรชอบแบบไหน <coughs> ซึ่งบางครั้งเหมือนใช่เหมือนถูกแต่บางครั้ง ครูอาจารย์ก็พยายามเอาทดลองค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าจะเอาอยัางไงต่างๆนานาเหล่านี้นี่คือปัญหา ของการแนะแนวยุคต่อไปเนี้ย วันนี้เรามีเครื่องมือให้คุณ เลือกหรือให้น้องหรือโดยเฉพาะครูแนะแนวว่าเราจะใช้อะไรไปแนะแนวโดยเฉพาะการศึกษาเนี่ย ความรู้หรือเรียนอะไรแล้วเรียนแล้วเป้าหมายจะตกงานไม่เรียนแล้วไปทำอะไรหรือจะไปทำอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือครูแนะแนวเราพยายามจะค้นหาข้อมูล แต่ที่สำคัญยิ่งเนี่ย ที่พวกเรา ได้เจอปัญหามาตลอดก็คือเราเองก็เบื่อกับการทดสอบ การ ทดสอบการเพื่อหาบุคลิกภาพเพื่อค้นหาตัวเองด้วย คำตอบคำถามต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งบางครั้งก็สับสนบางครั้งบอกว่าพยายามหาตัวเองให้เจอพยายามหาตัวเองให้เจอด้วยการ หนึ่งอาจจะขึ้นมาเขียนชอบอะไรทำอะไรต่างๆนะนี่คือจิตวิทยาในยุค 3G ใช้วิทยาศาสตร์ในการมาประเมิน วันนี้เรามีเครื่องมือเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ในการค้นหาตัวเอง เพื่อการแนะแนวโดยเฉพาะครูคุณครูเนี่ย เราจะแนะแนว ลูกศิษย์และ อย่างไรว่าเขาจะ ยอมรับหรือลักษณะ ให้แนวทางให้เขาถูกต้อง ง่ายๆมันเป็นเครื่องมือนวัตกรรมใหม่ของคนไทยซึ่งเรามีประสบการณ์กับเทสระดับโลกมาเยอะแยะแต่ปัญหาก็คือ บางครั้งใช้ได้บางครั้งใช้ไม่ได้บางครั้งก็แล้วแต่โชควาสนาก็กลายเป็นปัญหาใหญ่วันนี้เรามีเครื่องมือก็เรียกว่าเครื่องมือ เครื่องมือ Education 108 ซึ่งเราเป็นเว็บไซต์แล้วไปค้นหาเพียงแค่กรอกข้อมูลภายใน1นาทีเราสามารถ บอกได้ว่าคุณคือคนโมเดลอะไรนี่คือสำคัญมาก ในมนุษย์โลกเรามี7โมเดล โมเดล1จนถึงโมเดล7เนี่ย หลักๆเราจะทำอะไรนี่คือสำคัญและที่สำคัญยิ่ง เราสามารถบอกได้มิติเวลาเนี่ยสิ่งที่เราคิดตรงเนี้ยสิ่งที่น้องเลือกสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเลือกตัวเนี้ยมิติตรงเนี้ยถูกหลอกไหมบางคนข้อมูลเหมือนกันแต่สิ่งที่เรามามิติเวลามันการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในโลกยุคต่อไปนี้เขาเรียกว่าตัวนิสัยพฤติกรรมที่เราค้นหาเนี่ยไม่ใช่ตัวแปรให้เราเป็นคนรวยคนเก่งคนดีคนชั่วแต่ตัวที่จะมาเกี่ยวพันเราก็คือมิติเวลาซึ่งวันนี้เรามีโปรแกรมในการค้นหาโมเดลและมิติเวลาเหมาะสำหรับน้องๆโดยเฉพาะระดับมัธยมที่จะเรียนต่ออะไรดีหรือครูแนะแนวที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะไปแนะนำลูกศิษย์หาถือว่าเป็น โปรแกรมหรือเป็นข้อมูลเครื่องมือที่ง่ายเหมาะสำหรับครูในยุค AI ซึ่งเรามีการประเมินแบบ AI ให้เรา ไปใช้อย่างง่ายดาย